สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการดาวน์โหลด แล้วก็การเปิดใช้งานแอป Bitmart กันนะครับ ซึ่งแอป Bitmart เนี่ยก็จะเป็นแอปที่ใช้เทรดคริปโตเคอเรนซีของต่างประเทศนะครับ การเปิดใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ก็หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิด App Store หรือว่า Play Store นะครับ อันนี้เราจะใช้ iPhone ดาวน์โหลดดูนะครับ เปิด App Store ขึ้นมาครับ แล้วก็ search คำว่า Bitmart ครับ พอ search คำว่า Bitmart เสร็จก็จะพบกับแอป Bitmart Crypto Exchange ตรงนี้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดครับ พอดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ ก็เปิดใช้งานได้เลยครับ การสมัคร Account นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ให้แตะตรงปุ่มรูปคนตรงนี้นะครับ มุมบนซ้ายมือนะครับ แล้วก็แตะตรง Login นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยสมัครนะครับ ให้แตะ Sign up ด้านล่างนะครับนะครับ ก็จะมีให้ให้เราเลือกว่าเราจะ Sign up ผ่านเบอร์โทรศัพท์มือถือหรือว่าอีเมลนะครับ ถ้าสมัครผ่านโทรศัพท์มือถือแนะนำให้ใช้ mobile นะครับ ในที่นี้เราก็เลือกเป็น Thailand นะครับพอใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราแล้วนะครับ ให้ใส่ให้ตั้ง password ของเราได้เลยครับ แล้วก็กดติ๊กถูกตรงด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วกด Sign up ได้เลยครับ พอ Sign up เสร็จเราก็ทำการ Verify ตัวเองนะครับว่าไม่ใช่บอทนะฮะ จากนั้นก็รอข้อความ เอส เอ็ม เอส นะครับ เมื่อเราได้ เอส เอ็ม เอส มาแล้วเราก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ กด next ครับ โอเค อันนี้ก็คือการเราทำการสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราทำการยืนยันตัวตนนะครับ โดยการแตะที่ด้านบนตรงนี้นะครับเสร็จแล้วตรง ไอ ดี Card Verification นะครับ ให้เราแตะตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดของเรานะครับ อยู่ในเราอยู่ในประเทศไทยนะครับ Thailand ชื่อนะครับ แล้วก็เพศนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็ให้เลือกว่าเราจะยืนยันผ่านพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนนะครับ หรือว่าใบขับขี่นะครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็น ไอ ดี นะครับ เป็นบัตรประชาชนนะครับ ให้เราใส่เลขบัตรประชาชนครับ เสร็จแล้วตรวจดูข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด next ไปได้เลยครับ ต่อมานะครับ เราก็จะต้องเลือกถ่ายภาพบัตรประชาชนด้านหน้าด้านหลังนะครับ อันนี้สมมติว่าเราถ่ายถ่ายไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เลือกที่รูปได้เลยครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ บัตรประชาชนบัตรประชาชนด้านหน้านะครับ กด next ต่อไปนะครับ จะให้ใส่รูปที่ด้านหลังนะครับ ถ้าถ่ายรูปไว้แล้วนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ แต่ถ้ายังไม่ถ่ายก็ถ่ายตอนนี้ได้เลยครับ เสร็จแล้วกด next ครับ ต่อมานะครับให้เราเซลฟี่พร้อมกับบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็กระดาษเขียนว่า Bitmart นะครับ ตรงนี้จะมีบอกอยู่นะครับว่าเขียนว่าอะไร ให้เขียนว่า Bitmart นะครับ แล้วก็เขียนลายเซ็นนะครับ แล้วก็วันเดือนปีของของวันนั้นนะครับ ที่เราสมัครนะครับ สมมติว่าเราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลือกมาได้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ใส่รูปทั้งสาม สามรูปแล้วแล้วกดโอเคเลยนะครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับหน้าจอจะบอกว่า under review ก็คือจะต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อนนะครับ อาจใช้เวลาวัน สอง วันหรือ สาม วันนะครับ ก็เราก็หมั่นเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า ไอ ดี ไอ ดี card verification นะครับ processing ก็คืออยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถสมัครกระเป๋านะครับ แล้วก็โอนเหรียญเข้ามาเทรดใน Bitmart ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ขอจบขั้นตอนการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ